โยโย่ ครูสิงห์สอนวิทย์ แรปโยระบบขับถ่าย
Chon on the beat.
สวัสดีครับสวัสดีนักเรียนพวกเราต้องตั้งใจแล้วก็ขยันหมั่นเพียร วันนี้จะมาเล่าระบบขับถ่ายให้ฟังไม่รู้พวกเราเข้าใจกันหรือยังระบบขับถ่ายมันมีอยู่สี่ประเภทต้องจำใจฟังเพราะบางอย่างมันทุเรศ ระบบที่หนึ่งขับเหงื่อทั้งผิวหนังเพราะในต่อมเหงื่อมันจะมีน้ำมาขังพอเราทำงานเหงื่อก็จะไหลออกมามีทั้งน้ำเกลือที่ทำให้เราแสบตา ระบบที่สองขับขี้ออกทางตูดเพราะว่าอาหารที่กินไปมันเริ่มบูด ระบบที่สามขับคาร์บอนไดออกไซด์ต้องรีบขับออกเพราะว่ามันอันตรายเวลาขับออกจะขับออกทางปอดจะเป็นแบบนี้แบบนี้ไปตลอด ระบบสุดท้ายคือขับน้ำปัสสาวะครูจะอธิบายให้เข้าใจกันนะจ๊ะในวันหนึ่งหนึ่งเลือดจะไหลมาที่ไตแล้วก็กรองออกให้กลายเป็นน้ำจังไหล น้ำจะไหลรวมที่กระเพาะปัสสาวะพอเยอะนิดหนึ่งเราก็ปวดฉี่นะจ๊ะ เป็นไงกันบ้างเข้าใจกันบ้างไหมหวังว่าพวกเราคงจะหายสงสัย โย โย